สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับรายการรถดีๆ มีมาเรื่อยๆ รายการที่จะรวบรวมข้อมูลและข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคม เวลา 9:17 น.นะครับ กลับมาพบกันกับรถ Honda Civic ES ครับ ES คันนี้ก็คือรุ่น Dimension นะครับ Dimension คันนี้ดูสภาพแวดล้อมทั้งหมดแล้วดูดีดูสะอาดเรียบร้อยเหลือเกิน น่าจะเป็นรถที่ ดีรถบ้านพร้อมใช้คันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันครับ รถคันนี้โพสต์ มาเมื่อ 18 ชั่วโมงที่แล้วนี่เองครับ รถอยู่ในนครปฐมครับ ในนครปฐมนี่รถสภาพดีๆถูกๆเยอะนะครับ สภาพดีๆถูกๆเยอะนะ คือเท่าที่เห็นที่เขาโพสต์ลงมานะครับ สะอาดเรียบร้อย รถซิ่งก็แต่งกันแบบถึงๆไปเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ES ครับ ปี 2005 นะครับ รุ่นนี้ Dimension เป็นเครื่อง 1,700 ครับ เป็นซีรีส์เดียวของ Honda ที่ออกมาเป็นเครื่อง 1,700 นะครับ แรงและปราดเปรียวเลยทีเดียวนะฮะ ผู้โพสต์โดยคุณเบียร์ครับ คุณเบียร์นะฮะ รายละเอียดไม่มีเพิ่มเติมครับ คงอยากให้ไปดูรถกันเองนะครับ สนใจติดต่อไปหาผู้โพสต์ผู้ขายใต้ลิงก์ที่เราลงไปไว้ให้นะครับ ดูครับ รถคันนี้สียังเงาครับ สีเทาดำนะฮะ ก็ตกแต่งตามสภาพก็มีเปลี่ยนล้อ ล้อก็น่าจะเป็นล้อ 15 นะครับ สีดูยังดีอยู่เลยครับ เหมือนจะสภาพดีมากนะฮะ สีภายในก็เครื่องห้องเครื่องก็สะอาดนะครับ มีการดูแลมาที่ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจเหมาะสมกับท่านก็ติดต่อหาคุณเบียร์ตามลิงก์ด้านล่างครับ เราอยากให้ท่านได้ครอบครองรถดีๆ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ